Smile Today.
สวัสดีค่ะวันนี้กับช่อง Smile Day เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้
เมื่อกี้คือแบบ ไม่รู้จะทำอะไรนะทุกคนเราถือโทรศัพท์
อ๋อ
iPhone 11 Plus นะทุกคนแบบคนมันรวยอะครับทุกคน
อืม
เขามีให้3กล้องใช่ไหมแบบเกี่ยวไปตัดออกอะนะทุกคน
แล้วอันนี้กล้องอันนี้มันจะใช้ดียังไงอ่ะ
กล้องนี้เหรอ
อ๋อ
ถ้าไม่เบลอไม่รับประกัน วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปรีวิวรถนะคะเมื่อกี้นะเกียวแบบได้นั่งดูพี่ยูไดนะทุกคน พี่ยูไดนี่คือพี่ชายของเราเองนะคะ <laughs> บ้า
มีพี่ชายแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่พี่ชายเราเอง
พี่ชายที่พลัดพรากกันมากี่ปีนะ
โห100 กว่าปีละมั้งตั้งแต่ชาติก่อนอะ
โอ้โหจริงเหรอ
ใช่จนถึงชาตินี้นี่ยังไม่ได้พบเจอกันเลยนะทุกคน
เออแล้วพี่เขาหล่อไหม
พี่ชายน้องอ่ะหล่อมากคิ้วดำตานี่แบบมีเสน่ห์สูงๆแบบหุ่นนี่เป๊ะเลย
อืม เออ จมูกล่ะเป็นไง
จมูกโด่งๆนะทุกคนแบบ
คำพูดคำจาล่ะ
พี่เขาแบบจะเป็นคนที่แบบพูดน้อยนะทุกคน
อืม
พี่เขาแบบจะพูดน้อยมากเลยเขาจะแบบเขามีแลมโบกินี่แบบเป็นสิบสิบคันเกียวก็มีจักรยานเป็นล้านล้านคัน
อืม
<laughs> เมื่อกี้เราได้ดูคลิปของพี่ชายเราใช่ไหม เราได้ดูคลิปพี่เขานะคะพี่เขาแบบมีรถนะทุกคนคลิปนี้นะทุกคนนี่คลิปนี้นะ
พี่ออกแลมโบกินี่ระรวยจัด
แบบ เดี๋ยวเกียวก็จะไปออกเหมือนกันนะคะจักรยานรถอีแตนนะคะ <laughs> แบบเราไม่อยากจะพูดนะทุกคนแบบรอบๆบ้านนี่นะคะก็เป็นที่ดินของเราหมดเลยแบบเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรนะ
แลมโบกินี่
ใช่เราจะพา
200 ล้านคันอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปดูแลมโบกินี่นะโอ้ยทุกคนไม่ใช่นึกว่าแบบทะลุได้อะไรแบบนี้นะมา นี่นะทุกคนรถคันแรกของเรานะอันนี้นี่แบบเป็นรถแต่งนะคะรถซิ่งอันนี้แบบเกียวซื้อมาแค่2.5 ล้านนะทุกคนแต่ไม่มีกุญแจนะทุกคนคันนี้ก็แบบเกียวก็รักน้อยนิดนึงเพราะว่ามันแค่2.5 ล้านเองนะทุกคนคันนี้ก็ ชื่อคันนี้ว่าเซโซฟรคันนี้เป็นรุ่นของเซโซฟรนะคะ อะไรคะไม่เคยได้ยินใช่ไหมบอกแล้วนี่เป็นรถของเซโซฟรนะคะ แบบมันเร่งแบบได้ดีมากทุกคนนี่
ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะกี่หมื่น
500,000
โอ้โห
แบบแค่สตาร์ทมันก็ไปที่นอกโลกแล้วอ่ะ
โอ้แสดงว่ามันความเร็วนี่แรงกว่าบิ๊กไบค์อีกนะ
นี่เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู เฮ้ยก้นไม่ถึงทุกคน นะ
<laughs> รีวิว
คันนี้ราคา4.9 ล้าน
อ่า
อันนี้ก็รักเหมือนกันนะคะทุกคนซื้อมาไม่รู้จะทำอะไรแบบก็นั่งเล่นแบบนี้แหละนะทุกคนนะไม่รู้ ทำอะไรดีอ่ะ
อ๋อมันมีหลายคันเกินแบบนี้เหรอ
ใช่มาที่คันโปรดของเราเลยนะคะมานี่ค่ะคันนี้นะทุกคน
คันหัวเหรอ
<laughs> คันนี้นะทุกคนแบบเราใช้งานบ่อยมากนะทุกคนแบบใครอยากได้ก็เอาไปเลยอะเอาไปอะ เอาไปเลยคันนี้ก็
ให้ฟรีเลยเหรอ
เอาไปเลย
ฮะ
เงินเยอะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวไปซื้อคันใหม่ คันนี้นะคะก็ราคาตกอยู่ที่ประมาณ9.5
มา
ล้านนะทุกคน
โอ้โหแพงมากเลยอ่ะ
ใช่สวยมากดู แบบป้ายโดเรมอนนะคะเกลก็ชอบโดเรมอนด้วยนะคะ เอ๊ะวิธีการขับมอเตอร์ไซค์เขาขับแบบนี้นะทุกคน
ไหนลองขับไปให้ดูหน่อยสิ
แบบนี้ นี่แบบนี้ทุกคนแบบแหวงแบบนี้นะมาเรามาดูกันที่คันสุดท้ายนะเพื่อนๆแบบ เกือบไม่อยากจะพูดอะนะแบบคันนี้แบบเรารักมากที่สุดในโลกแบบแพงที่สุดแบบไม่มีใครเหมือนของพี่ยูไดนี่ไม่มีเลยนะคะของพี่ยูไดนี่ไม่เหมือนของน้องของน้องนี่แบบไม่มีใครเหมือนเลยนะทุกคน
แพงกว่าใช่ไหมของน้อง
โหแบบพันล้านเลยคันนี้
โอ้โหจริงเหรอ
คันนี้นี่แบบไม่อยากจะพูดอะครับแบบใช้เงินทั้งชีวิตมาซื้อหมดเลยอะทุกคนแบบตอนนี้ดูต้องใส่เสื้อผ้ากางเกงรองเท้าอะไร อย่างมากผมก็ต้องใช้อะไรนะถุงข้าวแกงที่เขามัดนะเพื่อ ไม่ใช่คัน <laughs> คันนี้ครับทุกคน คือแบบบอกแล้วพี่ยูไดก็ไม่มี เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะทุกคนคันโปรดของเกลเลยนะคะไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยค่ะนี่นะทุกคนเขาจะขับแบบนี้แบบเหมาะสำหรับขาสั้นนะทุกคน นี่นั่งลงไปเลยแล้วก็ช็อตแต่ เล่นปุ๊บช็อตปั๊บเลยค่ะนี่เขาก็จะขับแบบประมาณนี้นะคะโอ้ไปได้สบายเลย
ขาล่ะต้องไว้ขาที่ไหนอะ
นี่นะทุกคน ขับไป แล้วก็เราจะเล่นแล้วก็ปัด แล้วก็ปัดแหม แบบนี้นะทุกคนคันนี้แบบเกียวชอบที่สุดแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
ลองขับให้ดูหน่อย
ขับเหรอไม่อันนี้แบบ มันกินน้ำมันรถเยอะเดี๋ยวเกียวจะมารีวิวให้ดูคันนี้มอเตอร์ไซค์ของเราที่เราซื้อมาแพงที่สุดในชีวิตของเรานะคะว่าแบบมันราคาเท่าไหร่อ่ะทุกคนคือแบบอันนี้แบบเศษเงินจิ๊บจิ๊บอ่ะนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวแบบทุกซอกทุกมุมจุดเล็กๆน้อยๆนะคะว่าทำไมมันถึงเป็นพันล้านได้อย่างแรกมาดูที่กระจกก่อนเลยนะทุกคนนี่ดู
ส่องกระจกดูสิ
แบบถ้าแบบธรรมดาใช่ไหมมันจะเห็นหน้าแค่หน้าเดียวแต่ถ้าแบบเนี้ยเห็นได้สองหน้าทุกคนโหแบบมันเจ๋งยังไงคิดดูอันนี้ก็ประมาณตกอยู่ประมาณ100,000 บาทนะทุกคนอันนี้
กระจกข้างหนึ่งเหรอ
ข้างหนึ่ง100,000ข้างนี้100,000
อืมรวมเป็น โอเค
200,000ที่มาของคำว่า1,000 ล้านนะมาดูไฟนี่แบบมันตอนถ้าขับแล้วนะมันจะกระพริบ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 เพราะว่ามันช็อตนะทุกคน นี่ มาดูตรงนี้นี่อันนี้นำเข้าจากอเมริกานะไอ้สีแดงนี่นะประมาณ1 ล้านทุกคนแล้วก็อันนี้500,000 500,000รวมเป็น2 ล้านทุกคนคือแบบมาดูป้ายนะทุกคน ป้ายจากการุงเทพมหานคร
อันใหม่สิ
การุงเทพมหานคร
ถูกไหม
ไม่ถูก <laughs> กรุงเทพมหานครนะคะป้ายนี้นะ
<laughs> แล้วบ้านเกลอยู่ไหน
ฮะ
แล้วบ้านเกลอยู่ไหน
บ้านเกียวอยู่ตาก
แล้วป้ายล่ะ
ป้ายอยู่กรุงเทพ
<laughs> สรุปคือรถใคร
รถเกล
โอเค
ป้ายอยู่กรุงเทพไปดูใกล้ๆเลยกว่าเราจะสลักออกมาให้แบบมันเป็นซีแบบนี้ได้นี่ ใช้เวลาเป็นชาติเลยนะทุกคนนี่แบบกว่าจะแกะสลักออกมาแบบนี้ได้นะดู
อ๋ออันนี้มันต้องแกะสลักเหรอ
ใช่มันต้องแกะสลักนี่สีดำๆนี่แบบมันเป็นจุดที่ละเอียดมากเลยนะทุกคนนี่มันเป็นจุดที่ละเอียดมากนี่กว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้นี่มันเป็นศิลปะมากเลยนะทุกคนอันนี้ก็น่าจะประมาณแค่10 ล้านเองนะทุกคนมาดูทางนี้นี่ดูอันนี้นะดำเงางามเลยนะทุกคนมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอ่ะของคนอื่นนี่ไม่เป็นแบบนี้เลยนะแบบบอกแล้วซื้อมาพันล้านเองนี่ที่เด็ดเลยอันนี้นี่มันมีไฟรั่วออกมาด้วย
โอ้
อันนี้นะเหมาะกับคนที่แบบบ่นว่าอยากตายอยากตายมาขับทีเดียวตายเลยเห็นไหมบอกแล้วมอเตอร์ไซค์คันนี้มหัศจรรย์มากล้ออันนี้ <coughs> ล้อนี่แพงสุดล้อทองแพงสุดแล้วล้อทองซื้อไปได้ไงอะทุกคนแพงที่สุดตอนนี้ต้องกินข้าวกับมาม่าไวๆทุกคน ไม่เป็นไรเราเงินเยอะครับทุกคนแบบเราเงินเยอะครับไป โอเคนะคะทุกคนตอนนี้แบบเรารีวิวรถของเราเสร็จแล้วอะครับเป็นไงบ้างรถของเราแบบแต่ละยี่ห้อคันแรกที่เกียวรีวิวไปคันสีแดงนะชื่ออินซาลาดานะคะส่วนคันที่สองนี้เซฟโซเฟอร์นะอะไรจำไม่ได้นะทุกคนแบบชื่อมันยากนะทุกคนส่วนคันที่สามก็ชื่อว่าเว็บร้านนะคะเว็บร้านรถคันสุดท้ายรถของลูกรักของเรานะชื่อเจนนี่โซร่านะทุกคนกับแรมโบกินี่มา
มาเลย
vs กันนะทุกคนนะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อนๆแบบ มีความสุข
รวยเกิน
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่อง Smile Today ด้วยนะคะคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณพี่ชายมากนะคะ <laughs> เรามาทำตามพี่ชายของเราดูกันนะคะทุกคนตอนนี้เราพลาดจากกันคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนแบบดูกันเยอะๆแชร์กันเยอะๆเผื่อฟ้าลิขิตนะคะจะให้เราแบบได้มาเจอกับพี่ชายของเราแบบอยากเจอพี่ยูไดมากหนูคิดถึงพี่ยูไดตั้งแต่ชาติก่อนจนถึงชาตินี้แบบตั้งแต่หนูแบบเกิดมานี้แบบก็คิดถึงพี่ยูไดเลยอะก็แบบต้องมีสักวันแหละที่เราจะได้เจอกันนะพี่ชายรักพี่ชายคนนี้มากแค่ไหนทุกคนคิดดูสิ สำหรับที่นี้ก็ bye bye แล้วนะ อยากเจอพี่ชาย <laughs> บ๊ายบาย